Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาครับล็อกซี่ ล็อกซี่ล็อกซี่อะไรครับเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าล็อกซี่ได้รับการ buff มารับ buff ของมันเนี่ยเดี๋ยวผมแปะให้ดูนะตรงนี้นะครับนี่ คือเอาง่ายๆเลย มีนิดเดียวครับ buff มันนิดเดียวก็คือในเรื่องของการทำ damage กับป้อมนะครับตัวมัน สามารถทำ damage กับป้อมได้แล้วนะครับทุกคน ล็อกซี่เอ่อตำแหน่งหลักๆเลยนะอืมตำแหน่งหลักๆที่เขานิยมเล่นกันก็คือตำแหน่ง โรมมิ่งนะครับไม่โรมมิ่งก็ในส่วนของ offlane นะครับหรือว่าเลนข้างนะครับ side lane อะไรแบบนี้นะครับมีสองตำแหน่งนี้นะที่คนแนะนำนะครับ ที่คนเขานิยมดีกว่าอืมใช้คำนี้ดีกว่าที่คนเขานิยมเนี่ยโอ้โหแล้วผมนี่ครับไม่เห็นนะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับเออผมผมไม่พูดนะเออไม่พูดก็คือไม่เห็นนะครับ <laughs> คือคลิปเนี้ยเอาผมพูดตรงๆเลยอะคลิปเนี้ยที่ผมเอามันรีบลงตอนนี้เลยนะครับเพราะว่า ทางตัวเกมนะครับได้มีการ ประกาศอยู่แล้วนะว่าจะมีการ buff nerf นะครับการปรับสมดุลอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ของตัวนี้นะครับมันเป็นของตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่รีบอัพตอนนี้มันจะกลายเป็นคอนเทนต์เก่าแล้วครับ <laughs> โอ้ยพระเจ้า ก็ขอโทษด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับในส่วนของล็อกซี่นะครับตรงนี้เอ้าอย่างไงเอาเอาไหมจ้าพี่พี่นาคอส อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะ มาดิ ยังไงยังไงอืมมาดิโดนรถชนเออมาดิแตกหนึ่งครับแล้วโดนตัว แตกสองมาสิเออ double kill ได้ครับสำหรับล็อกซี่ แล้วจวบจวบ จวบจวบห้าอิ่ม <laughs> จวบจวบแล้วอิ่ม ก็สำหรับล็อกซี่เองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวน่าเล่นนะอืมเป็นอีกหนึ่งตัวน่าเล่นนะครับ แล้วก็เผื่อใครไม่ทราบนะครับว่า ปั่นป่วนนาคอสได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับล็อกซี่เองอ่ะ คือเวลาเวลานาคอส ulti อ่ะ เวลานาคอส ulti อ่ะ มันจะเป็นท่าโชเชงโชเชงใช่ไหม ซึ่งล็อกซี่สามารถจับได้นะครับ ล็อกซี่สามารถใช้ ulti จับได้นะไอ้ท่าโชเชงโชเชงอ่ะอ๋อพี่พี่ตัวใหม่พี่พี่ซ่าเหรอ ผมมีสามตัวครับพี่ <laughs> หนึ่งหนึ่งผมว่าก็ไม่กล้ากับพี่หรอกครับ <laughs> แต่ผมมีสามคนครับพี่เออโอ้โอเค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  เอาไปละเอาไปละ รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้สุดยอด อย่าชี้ก่อนครับ เมื่อกี้รอดเฉย มาปะล่ะเออพี่พี่หนีไปไหนพี่ อืม โดนสิ เรียบร้อยครับสามตัว <laughs> สามตัวเดิมโอ้ จวบจวบโอ้ยมันมันตีขัด มาดิไฟต่อ ไฟต่อเราเผาเผาเข้าไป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 เออเผานะเว้ยเผานะเว้ยเผานะเว้ยเอ้ยกะกี้ก็ฆ่าผมไม่ได้ <laughs> กะกี้นาคอยก็ไล่ผมฆ่าผมไม่ได้โดนผมไหมอย่างนี้โดนผมไหมโอ้ให้ป้อมตีกู ตี อย่างไงจาวอ จาวอ เอาวอเอาวอ เรายกไปทีโหแต่ผมยังไม่กล้าเข้าอ่ะ เออเออไม่ไม่เห็นครับไม่มีใครเห็นครับ ไม่มีใครเห็นครับเออ <laughs> เพื่อนกูแตกไปแล้ว จวบจวบ จวบจวบจวบเออจวบเต็มครับจวบเต็ม เออพี่โอ้โหเนี่ยเห็นมาจังหวะถ้าจังหวะเนี้ยผมมีอันติผมผมจับเขาได้นะแต่เมื่อกี้ผม พลาดไปครับ <laughs> เมื่อกี้ผมพลาดไปแล้ว แล้วก็สาเหตุนะครับที่ถามว่าทำไมเกมนี้ผมเอาฮิวมานะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันมีในเรื่องของมูหลาดนะมูหลาดมันสามารถเอ่อ skill ulti ได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะปั่นป่วนไฟนะครับ คือถ้าเวลาสมมุติว่าเราเจอ เราเล่น roam อย่างเงี้ยเราเจอพวก เอ่อ damage poke ไกลครับไม่ว่าจะเป็นยูเอมูหลาดเอลสูอะไรพวกเนี้ยเราสามารถแก้ทางด้วย ไอ้นี่ได้นะครับอ๋อพี่กล้ามาคนเดียวแบบนี้เลยเหรอครับ แตกเลยเอามาดิช้าไปหรือเปล่า ช้าไป ช้า ไปหรือเปล่าแตกสองครับแล้วอื้อเข้ามาทีละตัวแบบนี้โอ้โหโอเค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 ผม <laughs> ผมรับ damage เยอะไปแล้วมาดิ มาดิ ตามมาตามผมมานะถ้าตามตายนะพูดก่อนนะ ก็เราสามารถเอามาแก้ทางได้นะครับในในส่วนของฮิวนะ แต่ถ้าในกรณีแบบทั่วไปเลยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีแบบพวกตัวสถานะเยอะๆเอาแตกไป อย่างแก๊สอย่างเตียวเซียนอะไรแบบนี้ก็ออกล้าง ถ้าแบบเปิด map อะไรแบบนี้ครับ ก็ พวกวินวอล์กอะไรแบบนี้ก็ออกเปิดเปิด map ได้นะอืมจริงๆตัวนี้จะ combo กับเปิด map ได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างที่บอกผมว่ามูหลาดมันค่อนข้างปั่นป่วนนะครับ ผมก็เลยเลือกในเรื่องของฮิลมากกว่านะครับ เกมนี้นะก็ตามเกมตามสถานการณ์ไปนะครับ อืม แล้วโดนไปหนึ่งชุดกับพี่ โอ้โหตายยากตายเย็นจริงๆตัวใครตัวมันนะไอฮิวฮิวเนี่ยเป็นไง นี่ผมไม่ฮิวแตกนะ อันนี้ผมไม่ฮิวแตกนะกเกียร์ล็อกไอคิซซี่เนี่ย เอาพี่พี่ถอยเถอะพี่ เออโอเค พี่ว้าไปพี่ทำดีแล้วพี่ <laughs> นี่ผมไม่ฮิวเครดิตผมนะเออ เพื่อนไม่ตายนี่เครดิตผมนะเออ เออ อะไรอวยอวยตัวเองได้กูอวยหมดแหละเออ ไม่ต้องกลัวหรอก อะไรที่กูอวยตัวเองได้เอออวยหมดแหละ โอ้พี่พี่ฟาร์มสูงไปเปล่าพี่ ไปไหนจ๊ะมาแกงก้ามาแกงก้าโอ้โหโอเคโอเคปล่อยปล่อยให้เขามีชีวิตรอดไปก่อนครับ มาแกงก้านี่แรงเหมือนกันนะเอานี่พูดตรงๆเลยนะมาแกงก้านี่แรงมากนะครับ ถ้าแบบเขาได้แบบ spam spam damage เรื่อยๆอ่ะเออแรงแรงจริงแรงจริง แล้วจับดิครับแรงเหรอพี่แรงเหรอแตกดิเออแตกไปครับแล้วมาดิเผาเผาเข้าไป flicker ฟรีไปแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหฮิวจวบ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 เออเต็ม <laughs> เต็ม เดี๋ยวจวบอีกรอบหนึ่ง mage เต็มแต่ผมไม่เต็มก็จวบหน่อยแล้วกันเออ เราไม่ได้ใช้แบบแค่ mage carry ครับ เราไม่เต็มเราก็ต้องใช้ครับ น่าจะได้ป้อมกลางนะแบบเนี้ย ข้างล่างนาคอส ผมมาโซนให้ก่อนนะครับ มูลาสับไปทีนึงแล้วโอ้โห ว้าวบ่อยอย่างว่าเกมนี้เอา เพื่อนแตกไปนะครับเอานาคอสพี่ทำอะไรพี่ <laughs> พอกันอะเอาเอาเอาผมว่าเขาหนักกว่าผมมาดิ มาดิ มาดิ พี่แวน พี่แวนไปไหนพี่แวนเออ มาดิ ไปไหนจ๊ะหืตัวใหม่ได้ข่าวว่าเทพหรอได้ข่าวว่าเทพว่ามูลาดมาทีละตัวอย่างนี้พี่ชอบ มาทีละตัวแบบนี้พี่ชอบโปรเซสฟิกเกอร์แล้วแล้ว เอ้ยรอบเนี้ย มาสิ รอบนี้ฉันไม่พลาดละจ้า Triple kill นะครับ ไม่ใช่จากผมนะ จากพี่แจนนะครับ ไม่ใช่จากผมนะ ได้ป้อมกลางไปนะครับทุกคน เห็นปะตะกี้เห็นปะมัน skill skill หนึ่งทำ damage กับป้อมด้วยนะครับทุกคน จริงๆ ในส่วนของล็อกซี่อ่ะสามารถออกในเรื่องของอากอนี่มาก็ได้นะ ผมว่าพวกอากอนี่พวกเอ่อโฮลี่โอลี่ก็คุ้มนะ เพราะว่ามันมี damage เวทเหมือนกันนะครับ อืมโฮลี่โฮลี่มันได้เลือดด้วย ส่วนอากอนี่ก็ได้เผาได้เกาะได้เลือด ได้ลด cooldown คุ้มนะครับ โอ้โหแตกไปหนู โอ้ยซอยซอย จวบกันเอ้า แล้วพี่ไปให้เขาตี <laughs> แบบนี้ไม่เต็มละ ถ้าไม่ให้เขาตีแบบนี้ไม่เต็มแล้วครับ มาดิ จะบวกต่อหรือเปล่า พวกอากอนี่โฮลี่โฮลี่หรือว่าในส่วนของเอ่อ อะไรนะ Forty Revenge อ่า ผมว่าคุ้มอยู่ คุ้มนะครับสามสาม item นี้นะ Forty Revenge ก็ได้ slow ได้เลือดได้ damage เวทได้ในเรื่องของ Move Speed ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง item ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ผมชอบเล่น full tank มากกว่านะครับ ผมว่า full tank มันมันได้หลายสถานการณ์กว่าเอาตรงๆเลย เนี่ยเห็นปะจับได้นะ เออ พี่อย่าประมาทผมนะครับ ตีป้อม เอ้ย จบเกมไปกับเกมนี้ <laughs> ล็อกซี่ปรับใหม่นะ เอาไปลองเล่นดูนะผมว่าปรับได้ดีเลยอ่ะ คือถ้ามันไป มันช่วยในการดันเลนอะล็อกซี่ครับ ในการปรับครั้งนี้นะ มันช่วยให้แบบดันป้อมไวขึ้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง roam หรือว่าตำแหน่ง offlane นะครับโอ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับเกมนี้นะครับ สกอร์เดือดนะ สกอร์เดือดนะ ค่าสิบตายหนึ่ง assist สิบสี่นะ เดือดอยู่นะครับ เออ โอเคครับ คลิปนี้มีประมาณเท่านี้เด้อ
บ๊ายบุย